กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยฮะ อยู่ผมกันอีกแล้วโนหนึ่งนะครับผม ซึ่ง คลิปวันนี้ก็มากับงบที่300แล้วครับผม เป็นงบที่ เรียกว่ามาตรฐานชายไทยกันเลยเดียว ประเทศไทยนี่ต้องมาตรฐานนี้ <laughs> โอเคก็เรดโก้วันนี้โหถือว่าทุ่มนะ ทุ่มเลยนะ มา เป็นห้องธรรมดาแล้วกัน เปิดอยู่ที่ 1.5 ก่อนเบาๆ เบาๆ เน้นเล็กขึ้น4ขึ้น4ขึ้น5ขึ้น6ประมาณนั้น มา ตัวแรกเล่นกูแล้ว ตัวแรกเล่นกูแล้ว ไปแล้ว20กว่าบาท กระต่ายเล่นกูเหมือนกัน นี่ก็มาเฮ้ย อุ้ย โทษทีแบตจะหมด <laughs> พี่ใหญ่ก็ไม่น้อยหน้า พี่ใหญ่ก็ไม่น้อยหน้า อาราชินีหน่อย อ้าวราชินีเล่นตึง อันนี้เล่นตึง อันนี้ตัวตึงพระนครแหละ ฮึบ ดีดีดีนี่ดี ดีดีดี ไหลไหลขอให้ไหล ไอ้ห่าอย่าแห้งอย่างเดียวคือ ตีมันแล้วขอให้มันไหลอ่ะ ให้มันมา ให้มันมา อย่าอั้นไว้ ขอร้องละ อย่าอั้น ถ้าอั้นแล้วพี่แย่ เนี่ยอั้นแบบไม่แย่เลย พี่ไปต่อไม่ได้นะ โอ้ ชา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  2.5แม่ง เอ้มาเด้ แม่งไปเลยเว้ย อย่าอั้นขอละ ปึ๊บปั๊บปึ๊บจับปั๊บปึ๊บปั๊บ อั้นทุกดอกบอกเพื่อนรัก 1.5 อั้นทุกดอกบอกเพื่อนรักพวกมึงอ่ะ เดี๋ยวบอกว่าเราจะรักกันไง เราจะไม่ทิ้งกันไม่ใช่เหรอ สี่เหลี่ยมเมอร์มิวด้าว่ะ มีแต่ตัวตึง มีแต่สามเหลี่ยม มีสี่เหลี่ยมไปเลย ยังไม่เท่เดี๋ยวโดนก๊อปปี้ ไอ้น้องก็ทำดี ไอ้หานี่ไม่มีเลย ช้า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 ของไม่ได้ ต้องมีสักตัวดิวะ ต้องมีสักตัวดิวะ ไอ้เหี้ยไม่มีสักตัวเลย เฮ้ย แก แห้งมาวันนี้ไม่ได้ว่ะอุตส่าห์ทุ่มตั้งเยอะ โอ้โอเคไม่เป็นไร ชิวๆแล้วกันวันนี้ ลาก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจนิดนึงนะขอร้องละบ๊ายบาย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.